อ่ะตอนนี้เราก็ได้ทำการประกอบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะเราก็เอารถไปวิ่ง test เรียบร้อยนะ อีจง อี จี อาร์ นะเราถอดเรียบร้อยแล้วนะ ถอดออกเรียบร้อยนะชุด cooler อี จี อาร์ ข้องอต่างๆแต่ตัวมอเตอร์นะเรายังห้อยไว้อยู่เสียบปลั๊กไว้อยู่นะ นะฮะระบบ อี จี อาร์ เราถอดออกไปหมดแล้ว cooler อี จี อาร์ ถอดออกไปหมดแล้วนะแล้วก็ ไม่มีไฟโชว์นะฮะถอด อี จี อาร์ ได้รุ่นนี้ไม่มีไฟโชว์อะไรใดทั้งสิ้นนะฮะ ไม่มีไฟโชว์นะ อ่า Mazda บี ที ห้าสิบ Pro ปี สิบสอง เกียร์ manual นะฮะ อ่าเครื่อง สองจุดสอง นะฮะ ถอดระบบ อี จี อาร์ เรียบร้อยแล้วไม่มีไฟโชว์ใดๆทั้งสิ้นนะตอนนี้เราก็เอารถไปทำการวิ่ง test วิ่งทดสอบเรียบร้อยแล้วนะทุกอย่างเป็นปกติดีนะ แล้วก็ตัดปัญหาเรื่องระบบ อี จี อาร์ cooler อี จี อาร์ ออกไปนะไม่ต้องกลัวในส่วนของตัวตัวหลอด อี จี อาร์ แตกที่จะทำให้ระบบน้ำเป็นสนิมนะจะทำให้เครื่องยนต์พังนะตัดปัญหานี้ไปได้เลยนะเหมือนเป็นการตัดไส้ติ่งออกไปเลยนะไม่ต้องกลัวเครื่องพังอีกต่อไปแล้วตอนนี้ก็ใช้งานได้อย่างยาวนานใช้งานได้อย่างสบายใจแล้ว นะครับผมนะ เรียบร้อยนะ เสร็จสิ้นไปอีกหนึ่งคันนะสำหรับ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro คันนี้ก็ ถอดระบบ อี จี อาร์ ทั้งยวงนะถอดระบบ อี จี อาร์ ล้างท่อดงไอดีรถก็กลับมาวิ่งปกติวิ่งดีเลยใช่ไหมนะ วิ่งดีอัตราเร่งดีเลย ดีเลยใช่ไหมเพราะเราเอาข้าวเหมาออกไปไงเพราะตอนถอดมาก็ข้าวเหมาก็เยอะอยู่ นะก็จบไปอีกหนึ่งคันเรียบร้อยนะสำหรับ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro คันนี้นะที่มาถอดระบบ อี อาร์ ออกทั้งยวงนะครับผมขอบคุณมากนะครับพี่ครับ ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ เนี่ยคันนี้มาไกลจากกรุงเทพนะฮะมาจากสมุทรปราการนะมาถึงพัทยาเพื่อให้เราทำการ service รถให้นะครับผมขอบคุณที่ไว้ใจนะอุตส่าห์มาไกลนะครับผม